สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง เอ็น บี ที ค่ะ สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติเตรียมปรับลดการสอบโอเน็ตให้เหลือ ห้า กลุ่มสาระวิชาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อลดภาระนักเรียนที่ต้องกวดวิชาเพื่อเตรียมสอบค่ะ พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาใสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยนายกฤษณพงษ์เกียรติกร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ประชุมร่วมกับสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติโดยวันนี้ที่ประชุมมีมติปรับลดกลุ่มสาระวิชาในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต จาก แปด กลุ่มสาระการเรียนเหลือเพียง ห้า กลุ่ม คือคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยและสังคม ศาสนาและวัฒนธรรม โดยจะเริ่มในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจะมีการทดสอบในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อย่างไรก็ตามจะมีการหารือร่วมกับที่ประชุมอธิบดีแห่งประเทศไทย เพื่อหาข้อยุติว่าอีก สาม กลุ่มที่เหลือจะให้มหาวิทยาลัยเป็นผู้ทดสอบเองหรือไม่ ทั้งนี้ยืนยันว่าการปรับกลุ่มสาระวิชาเป็นการลดภาระของเด็กที่จะต้องเรียนกวดวิชาค่ะ หลายหน่วยงานกำลังเตรียมความพร้อมในการจัดงานสัปดาห์วันมาฆบูชาประจำปีนี้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ มหาเถรสมาคมร่วมกับสมาคมสภาองค์กรพระพุทธศาสนา กรมการศาสนาและกรุงเทพมหานคร เตรียมจัดงานวันมาฆบูชา ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง สี่ มีนาคม โดยจะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูปสี่ภาค จากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร ไปประดิษฐานบริเวณใจกลางมณฑลพิธีท้องสนามหลวงด้วย และทุกคืนจะมีการเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สำหรับกิจกรรมในงานประกอบด้วย การนมัสการและเวียนเทียนพระบรมสารีริกธาตุ การสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย การปฏิบัติธรรม ธรรมบรรยายโดยพระมหาวุฒิชัยวชิระเมธี หรือววชิระเมธี กิจกรรมไหว้พระเก้าวัดทางน้ำ และนิทรรศการทางพระพุทธศาสนาทั้งนี้ในวันที่ สี่ มีนาคม ซึ่งเป็นวันมาฆบูชา จะมีพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ แปดสิบเก้า รูป ในเวลา เจ็ดนาฬิกาด้วย ปิดท้ายกันที่ข่าวกีฬาค่ะ ทีมกอล์ฟไรเดอร์คัพสหรัฐอเมริกาแต่งตั้งเควิสเลิฟเดอะเทิร์สเป็นกัปตันทีมลุ้นแชมป์ในปี สองพันสิบหก ค่ะ เดวิด เลิฟ เดอะเทิร์ส โปรวัย ห้าสิบเอ็ด ปี ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมไรเดอร์คัพของสหรัฐอเมริกา ชุดเตรียมลงแข่งขันกอล์ฟแห่งศักดิ์ศรีกับทีมยุโรป ที่สนามเฮเซนไทในปี สองพันสิบหก โดยมีภารกิจสำคัญในการกลับมาทวงแชมป์ให้ได้อีกครั้ง หลังจากได้แชมป์ครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันแปด เลิฟเดอะเทิร์สเคยทำหน้าที่กัปตันทีมสหรัฐอเมริกามาแล้วเมื่อปี สองพันสิบสอง โดยในครั้งนั้นทีมสหรัฐอเมริกานำห่างถึง สิบต่อสี่ แต่กลับจบลงด้วยการแพ้ทีมยุโรปไปแบบหวุดหวิด สิบสี่จุดห้า ต่อ สิบสามจุดห้า ซึ่งชัยชนะครั้งนั้นถูกเรียกกันว่าปาฏิหาริย์แห่งเมดินา และเจ้าตัวจะได้รับ ขออภัยค่ะ และเจ้าตัวจะได้รับโอกาสแก้ไขข้อผิดพลาดในครั้งนี้ ผลงานเดวิด เลิฟเดอะเทิร์สคว้าแชมป์ในการเล่นอาชีพมาแล้ว สามสิบสี่ รายการ เป็นแชมป์เมเจอร์ พี จี เอ แชมเปี้ยนชิพในสมัย หนึ่ง สมัยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จากนั้นเป็นแชมป์ พี จี เอ ทัวร์ ยี่สิบ รายการ และยังได้รับรางวัลเพร์ลสจวตในปี สองพันแปด อีกด้วยค่ะ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวภูมิภาคได้ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และข่าวภาคค่ำในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที วันนี้ดิฉันการพิชาแสนเสาลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ข้อที่ สิบเอ็ด มีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจฝ่ายต่ำหรือกิเลส มีความละอายเกรงกลัวต่อบาปตามหลักของศาสนา ข้อที่ สิบสอง คำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมและของชาติมากกว่าผลประโยชน์ของตนเอง